หนักมากวันนี้ก็จะได้ยินเสียงฟึดฟัดฟึดฟัดนิดหน่อยนะคะโดยเฉพาะคนที่เป็นภูมิแพ้เนี่ยก็จะสามารถที่จะสัมผัสได้โดยตรงเลยเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเรื่องราวของ พี เอ็ม สองจุดห้า ที่หนักหน่วงเนี่ยมันหนักหน่วงมาตั้งแต่สุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาคือพอดูข่าวแล้วตกใจเหมือนกันว่าหูประเทศไทยติดอันดับโลกอีกแล้วอ่ะคือถ้าวัดจากเมื่อวานนะคะอันดับของประเทศไทยโดยเฉพาะกรุงเทพมหานครเนี่ยอยู่ที่อันดับห้าแล้วก็เชียงใหม่อยู่ที่อันดับหกของโลกติดอันดับโลก
ของโลกเหรอ อืม
แล้วความพีคคือตัวเลขที่แจ้งว่าติดอันดับโลกอะค่ะพี่อั๋นคือของเมื่อวานนี้ค่ะค่า เอ คิว ไอ เนี่ยที่กรุงเทพมหานครคือหนึ่งร้อยหกสิบห้าแล้วก็ค่า เอคิว
อืม
ไอ ของจังหวัดเชียงใหม่คือหนึ่งร้อยห้าสิบสี่ซึ่งค่ามาตรฐานเนี่ยมันจะต้องไม่เกินหนึ่งร้อยใช่ไหมคะแต่เมื่อกี้เราเมาส์กันก่อนที่จะเข้ามาจัดรายการสดว่าจริงๆแล้วตัวเลขที่จัดอันดับโลกนั้นยังต้องพ่ายสู่ตัวเลขจริงเพราะว่าตัวเลขจริงที่มีการวัดจริงๆแล้วเนี่ยที่สูงที่สุดที่น่าเป็นห่วงคือที่จังหวัดอุตรดิตถ์คือค่า
อืม
เอ คิว อ่า ค่า เอ คิว ไอ อ่ะสองร้อยสามสิบเจ็ดโหอยู่กันยังไงอ่ะ
ซึ่งจริงๆไม่มีคำอธิบายออกมาเลยนะว่ามันเกิดจากอะไรหรือแบบมันมันเป็นเรื่องที่ต้องมันเป็นเรื่องที่ต้องพูดกันจริงจังและมากพอถ้าครั้นจะบอกว่าอ๋อก็เคยพูดไปแล้วมันมันไม่ได้นะ
คือ ไม่ได้ไม่ได้คือคือ
คือถ้า ถ้าคนทั้งประเทศหายใจแล้วกำลังกำลังเผชิญกับปัญหาสุขภาพจากตรงนี้มันต้องถือว่าเป็นวาระแห่งชาติเลยอ่ะ
คือ มันมีสองสาเหตุหลักๆอยู่ค่ะพี่อั๋นสาเหตุแรกเนี่ยคือสาเหตุจากน้ำมือมนุษย์ที่มันมีการเผาป่าอีกแล้วตลอดเวลาแล้วสาเหตุที่สองเนี่ยมันคือสภาพอากาศเนี่ยมันไม่เอื้อกับการระบายฝุ่นมันมีหย่อมความกดอากาศน่นนู่นนี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วมันไม่สามารถที่จะออกไปนอกพื้นที่ได้ที่เมื่อสักครู่นี้เราคุยกันว่าเอ๊ะทำไมพอถึงเวลาที่อยู่ที่ดูจากลิสต์แล้วเนี่ยมันไม่มีภาคใต้เพราะภาคใต้มันมีทะเลที่พี่อั๋นบอกแต่ว่าถ้าเกิดไปดูภาคอื่นๆใดที่มันขึ้นอยู่ในอันดับ
อืม
top ห้า top สิบ ที่มัน เค คิว ไอ เอ คิว ไอ สูงๆเนี่ยเพราะมันอยู่ติดกับป่าแล้วก็เป็นป่าที่โดนเผามาประเทศเพื่อนบ้านเผามาหรือว่าอาจจะเป็นแบบพื้นที่ที่มันไม่สามารถระบายได้ค่ะมันก็เลยยิ่งทำให้ค่า
อืม
เอ คิว ไอ เนี่ยสูงขึ้นที่น่าเป็นห่วงยิ่งกว่าคือตอนนี้คนเดินทางและพอเดินทางส่วนใหญ่แล้วใช้รถส่วนตัวพี่อั๋น
อืมหืม
มันก็ยิ่งปล่อยมลพิษขึ้นไปอีกอะค่ะแล้วขึ้นเหนือขึ้นอีสานกันก็เยอะ
อืมอืม อืมอืม
อืม
ซึ่งก็เข้าใจว่าทำไมคนจะใช้รถส่วนตัวอุ้มยิ่งสองปีที่ผ่านมาคนยิ่งคนยิ่งใช้รถส่วนตัวกันมากขึ้นไปอีกใหญ่เลย
ใช่เข้าใจมาก ใช่ใช่
เพราะเราเพราะเราก็ยิ่งกังวลกับทุกๆด้านแล้วก็
โควิดด้วย
แล้วเราก็ต้องยอมรับว่าอ่ะก็ขนส่งสาธารณะของเราไม่ได้อยู่ในสภาพที่พร้อมเลยอ่ะ
อืมค่ะใช่ค่ะ
ดูรถประจำทางสิคุณภาพเป็นยังไงรถไฟสิตั้งแต่จำความได้จนถึงปัจจุบันรถไฟเรามีเคยเคยมีการพัฒนาเหรอ อ่ะพี่ถามตรงๆคือจะจะมีคนบอกว่าโอ้โหพี่พูดมาถ้าขนาดนี้แหละเอาคุณดูบรรทัดสุดท้ายก็แล้วกันคุณจะบอกว่าก็แค่นี้ฉันก็เป็นหนี้เท่าไหร่ไม่รู้นั่นคือเรื่องของการบริหารจัดการคุณไง
อืม
คุณต้องคุณต้องไปเปลี่ยนแปลงระบบเองไม่ใช่มายืนแล้วก็มานั่งแก้ตัวอธิบายเรามันมันบรรทัดสุดท้ายคือคุณไม่ได้ทำให้มันดีขึ้นใช่ไหมล่ะ
ค่ะ
รถเมล์ตั้งแต่พี่จำความได้ก็หน้าตานี้นะ
ถูก ใช่
อืม
คือมัน มันมีนะในส่วนที่มีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลง มี แต่มันไม่ใช่ทั้งหมด เพราะว่าจริงๆณ
อืม
ปัจจุบันนี้มันต้อง มันต้องเปลี่ยน มันต้องถูกเปลี่ยนแล้ว เพราะว่าเราก็พูดคุยกันมันไม่ต้องตั้งเท่าไหร่แล้วอะค่ะ พูดถึงเรื่องของการโดยสารการเดินทางอย่างที่พี่อั๋นบอกว่าจริงๆแล้วมันไม่ได้มีแค่เรื่องของความสะดวกสบาย แต่มันมีเรื่องของความปลอดภัยเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย
อืมอืมหรือเอาง่ายๆนะอุ้มอุ้ม
มันเลยทำให้คนใช้ ค่ะ ค่ะ
เราได้ยินคำว่ารถไฟความเร็วสูงมากี่สิบปีแล้วมันเสร็จไหม
ได้ยินจนเสร็จนะพี่อั๋น
มันมัน
แต่ว่าเพื่อนบ้าน ไม่ใช่บ้านเรา
ใช่ไงคือคนอื่นเขากระพริบตาเขาทำเสร็จของเรากี่ปีแล้วยังไม่เห็น
อืม
คือคือรู้ว่าสร้างไปแล้วแต่เมื่อไหร่เอาชัดๆยังไม่รู้เลยยังไงยังรอรับของบริจาคจากคนอื่นเขาอยู่เลยเหรอแล้วเราใช้เงินขนาดนี้ใช้เงินกันจนแบบเป็นหนี้เขาเก้าล้านเก้าเนี่ย
อืม
เก้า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 ล้านเก้าแสนเก้าเท่าไหร่เนี่ยนะมหาศาลจนชนเพดานขนาดนี้เรายังเป็นประเทศแบบนี้อยู่เลยเหรอ
อืม ค่ะ
หรือแบบพี่อ่านไปพัทยาทุกวันนี้พี่ยังนึกในใจแล้วโอ้โหพัทยาเป็นเมืองที่มี potential สูงมากเลยนะของประเทศแต่จนถึงปัจจุบันเนี่ยจากเมืองหลวงเราไปพัทยาทางเดียวที่จะไปคือรถป่ะ
อืม
จนป่านนี้ยังไม่มีรถไฟเลยเหรอ
อืม
ที่มันแบบสะดวกสะดวกหัวหินอย่างเงี้ย
อืม
เชียงใหม่อย่างเงี้ยทั้งทั้งที่ระยะทางแค่กี่ร้อยกิโลเมตรมันควรจะแบบสามชั่วโมงถึงทุกวันนี้ไปหัวหินถ้าจะไอ้ถ้าไปเชียงใหม่เราจะนั่งรถไฟเราต้องค้างคืนนะโหล
ค่ะ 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 อืม
เรายังอยู่ในประเทศที่เป็นต้องค้างคืนเลยเหรอแล้วไปดูแล้วเราเห็นแล้วเราอยู่กับแบบนี้มาถ้าพี่อ่านวันนี้พี่อ่านสี่สิบห้า
<chuckles>
สี่สิบหกแล้วก็แปลว่าพี่อ่านใช้ทั้งชีวิตอยู่แบบนี้และยังไม่เห็นแววว่ามันจะแบบมันจะปรับมันจะเปลี่ยนตรงนี้เลยคือแบบโอ้เพราะฉะนั้นนี่หลายๆเรื่องก็ก็ยอมรับซะเถอะว่าประชาชนจะต้องตื่นขึ้นมามองสักทีว่าเราอยู่กับอะไรวะเนี่ยทุกวันนี้ทำไมวันนี้เริ่มต้นมาปุ๊บโมโหเลยดูสิ
ค่ะ จริงๆแล้วอยากจะ ไม่ได้โมโหหรอกพี่อั๋น อุ้มกำลังคิดตาม แล้วอุ้มกำลังจะบอกคุณผู้ชมคุณผู้ฟังด้วยว่าเราไม่ได้เริ่มต้นด้วยโมโห หรือว่าเป็นการคาดโทษ หรือว่าเป็นการบ่นด่านะคะ แต่ว่าขอให้มองในมุมว่ามันคือเสียงสะท้อนของประชาชนจริงๆ เพราะว่าถ้าวันนี้เราไม่ออกมาพูดไม่ออกมาบอกแบบนี้ แล้วก็มัวแต่ก้มหน้ายอมรับ มันก็จะเกิดความรู้สึกและสิ่งที่เป็นไปอย่างที่ผ่านๆมา คือมันไม่เกิดการเปลี่ยนแปลง เราต้องการให้เกิดความเปลี่ยนแปลงและเกิดความพัฒนา เมื่อวานนี้ก็ได้มีโอกาสฟังแล้วก็ดูไลฟ์ใน Instagram ของพี่อั๋นภูวนาถอย่างหนึ่งที่ก็ฉุกคิดเหมือนกันว่า เอ่อ อุ้มเป็นคนต่างจังหวัด แต่ว่ามันต้องมาใช้ชีวิตอยู่ที่กรุงเทพมหานคร แล้วเดี๋ยวตอนนี้ที่หนักหน่วงมากๆ คือทุกวันนี้ตื่นตอนเช้าเนี่ยจะมีเสียงของผู้หาเสียงมาช่วยปลุก เสียงดังมาก แล้วก็มีการแปลงเพลงเยอะแยะมากมาย
อืม
โกโกวาก็มา เอ่อ เลิกคุยทั้งอำเภอเพื่อเธอคนเดียวก็แปลงมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือหาเสียงช่วงนี้คือคักเข้าหาประชาชนเยอะมาก แต่เอาจริงๆแล้วเนี่ย มันมีปัญหาอะไรที่มันคาอยู่นานเป็นสิบสิบปีแล้ว แล้วมันยังไม่ถูกแก้ไข พอถึงเวลาที่หาเสียงทีนึงก็เข้ามายกมือสิบนิ้วประนมแล้วบอกเดี๋ยวจะแก้ไขให้ แล้วพอถึงเวลามันก็หายไป มันมีปัญหาอะไรบ้าง เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยกรุงเทพมหานคร ไม่ใช่แค่กรุงเทพมหานคร แต่มันคือเสียงและมันคือภาพสะท้อนของประเทศไทย ถูกต้องไหมคะ เพราะฉะนั้นก็เลยอยากจะชวนคุณผู้ชมผู้ฟังคุยด้วยเหมือนกันนะคะ
ถูกครับ
ว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าคุณเป็นคนกรุงเทพและอยากจะเลือกผู้ผู้ว่า คุณอยากให้ท่านแก้ปัญหาอะไร เรายังไม่ได้ถามว่าจะเลือกใครนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วก็มีโพลมีการจัดลำดับมาอยู่
อืม ครับผมนะอ่ะซึ่งซึ่งโพลก็ไม่รู้เหมือนกันล่ะบางครั้งบางครั้งก็ต้องยอมรับว่าโพลมันก็คือการชี้นำในรูปแบบหนึ่งแต่มันก็สะท้อนให้เห็นนะนะอ่ะมันก็มันก็คงสะท้อนให้เห็นได้บ้างนะครับ
ค่ะ ค่ะ
มันก็มีโพลจัดตั้งมันก็มีโพลจริงเราก็ต้องตั้งสติดูกันก็แล้วกันนะครับอ่ะว่ากันไปนะจ๊ะ
อืม ค่ะ
Green Morning Show.